วันนี้พี่เฟิร์สจะพาผมไปไหนครับเนี่ย แน่ กองเดิมมาเนี่ย มึงรอกูด้วยดิ แม่งไม่รอกูเลยวะ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศากันอีกแล้วผมสำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่บ้าน First Survey กันอีกครั้งนะครับผมพี่เฟิร์สครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียวันนี้พี่เฟิร์สจะพาผมไปไหนครับเนี่ยไปไหว้พระเหรอ วัดตะโกอะไรนะ ทำบุญมาบ้างอันนี้ก็ไปชิวๆใช่ไหมไหนมีคันไหนไปบ้างเนี่ยมีคันเขียวคันแดงคันเขียวอีกโถยยิงพี่เฮียมีไม่มีแต่รถแรงๆว่ะไอ้สัตว์จะโดนแดกหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย ไปเราเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเราก็มาแบบว่าแบบขับรถเล่นนะทุกคนนะก็คือตอนแรกกะว่าจะขับพร้อมพี่แบงค์แต่ว่าวันนั้นมันถ่ายคลิปไม่ได้นะครับน้องๆก็อาจจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าวันนั้นมันกันแค่ไหนนะทุกคนก็ในวันนี้โอ้โห กุญแจมันก็ไม่มีแม่งโคตรไฮเทคไป เดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเราไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผมทุกคนนะน้ำมันก็เหลือ2ขีดจะหมดละโอ้ยแม่ง มีแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลยว่ะทุกคนมาก็สำหรับใครที่หลายคนนะครับผมบางคนถามพี่ว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมพี่ไม่เอา53มาเสิร์ฟที่นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเลย53ผมใครที่ถามหาน้องฟ้าครึมนะครับตอนนี้มันยังไม่ได้จบ story ของ57นะครับผม story 57อ่ะนับดูได้แล้วน่าจะจบประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มันจะแรงกว่านี้อีกเพราะว่าตอนนี้พี่แบงค์ได้ค้นพบสูตรใหม่แล้วมันเป็นอีกสูตรหนึ่งเว้ยตอนนี้ผมยังใช้สูตรหนึ่งนะคือบอกเลยว่ารถผมเนี่ยทำเสร็จปุ๊บแม่งวิ่งได้เลยอ่ะก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยได้แบบว่าเติมของเล็กๆน้อยๆเข้าไปหน่อยนะครับนะก็สำหรับของรถพี่แบงค์เนี่ยแม่งแรงแล้วเดี๋ยวแม่งเติมอีกแรงกูอีกนะทุกคนก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราก็จะมาดันเล่นๆกับพวกเดอะแกรงยุทธยานะครับนะก็เดี๋ยววันนี้จะไปวัดตะโกกันแต่ตอนอื่นเลยไปเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน ครับไปแล้ว เฮ้ยทำไมรถมันตึงๆกว่าเดิมวะ มันตึงๆกว่าตอนคืนอีกเฮ้ยเอ้าแล้วรถคันนี้กูเฮ้ยไอ้เหี้ยสั่นดิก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 เลยว่ะทุกคนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนถามว่าเอ้ยพี่ครับเมื่อไหร่จะไปเสิร์ฟไอ้เปี๊ยกสักทีหนึ่งก็ได้หมดนะครับก็เดี๋ยวรอจบจากพวกยุทธยาก่อนเดี๋ยวเราจะยกไปเสิร์ฟไอ้เปี๊ยกประมาณวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะทุกคนก็คือมันพอดีกับวันเกิดของดิวนะครับผมก็คือจะไปสมัครวันเกิดไอ้ดิวด้วยแล้วก็เดี๋ยวขนรถไปวิ่งกับดิวด้วยแล้วพอขนรถเสร็จปุ๊บมันมีคนหนึ่งที่ท้าผมให้คนดูมันมีคนท้าผมอยู่ที่ ปาจีนเด็กปาจีนมันอยากเจอ57แต่มันบอกว่ามันจะเอา xmax บวกกูอีกแล้ว ผมก็เลยงงเหมือนกันนะครับทำไมถึงแบบมึงต้องเอา xmax มาบวกกับกูด้วยเนี่ยมึงเอา57มาบวกไม่ได้เหรอนี่ทุกคนนี่มันเจอหน่อยเซอร์เวย์ครับผม เฮ้ย เฮ้ยแน่แน่ แน่กองเดิมมาเนี่ย
ไอ้หน่อยแม่งโคตรกวนตีนเลยทุกคนแต่แม่งน่ามันมึนจัดเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวคุณเสิร์ฟให้วันนี้เดี๋ยวบอกเลยมาเดี๋ยวเราไปขออยู่เธอกันแป๊บหนึ่งแล้วไปซักกันตรงนู้นกันดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ อยู่เทิร์นกันมาแล้วแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมเสื้อกันหนาวด้วยนะครับผมก็เลยวนกลับไปเอานะครับทุกคนนะก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก็สเต็ปรถแต่ละคันเนี่ยเขาบอกว่าแถวเนี้ย57นะครับผมทุกคนนะ โอ้โหโดดนอนด้วยเฮีย
This strength of mine, my weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Goes.
เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหทำไมบ้านมึงมันใกล้วัดจังวะ โคตรใกล้เฮียแป๊บเดียวแม่งถึงแล้วเนี่ย ไม่มีที่ขับเลยก็เดี๋ยวจะพาไปไหนต่อเนี่ย วนกลับอีกทางนึงนะได้เลยก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราติดไฟแดงสักครู่นึงเดี๋ยวเราจะไปกันอีกทางครับผมก็สำหรับคลิปนี้คือบอกเลยว่านะก็ไม่ค่อยจะมีอะไร คนเยอะมากเลย หาย เข้าไปที่แบบว่า เหวอดิเที่ยวเต็มสองข้างทางเลยเมื่อกี้ ทุกคนก็เมื่อกี้คืออย่างที่บอกเลยคือคนเต็มอ่ะทุกคน มึงรอกูด้วยดิ ไม่รอกูเลย โอ้โหหน่อยไม่ค่อยรอเลยออกแล้วออกหน้ากูก่อนเลยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหพวกยกแล้วโอ้ ยกแล้ว เอาไป โอ้ หน่อยไปก่อนแล้ว โอ้ยหน่อยแม่งนำไปแล้ว ไอ้เหี้ยหน่อยแม่งมาสะกิดสะกิดกับข้าวแม่งไปแล้วทุกคน โอ้ยหมอไม่สุดว่ะโอ้ย <laughs>
เกี่ยวนู้นนะเกี่ยวนู้นอ่ะ
เหี้ยโอ้ยเหี้ย
แก๊ก
ยังไม่มาแกเหรอเอาอะไร
อยู่
เหรอ
สามล้อเนี่ยพี่
นะนี่ไงคันนี้ไงได้อยู่คันนี้คาบูหรือหัวฉีดวะคาบูเหรอ
เราเดิม
เย้เด้อแล้วของมึงอ่ะ ของมึงอะไรเนี่ย
57
เย้ หมวกกูเนี่ย
ไม่โดน
ได้เลยเดี๋ยวหาที่เล่นกันดีกว่า
อะ
หาที่เล่นกันดีกว่าเมื่อกี้แม่งคุยเยี่ยมาจ่อข้างออกก่อนกูอีกโอ้ชิบหาย เดี๋ยวรอก่อน รถเป็นไรอ่ะ ฮะรถแก๊สเหรอโอเคทุกคนก็รถเฟิร์สนี่มันแก๊สนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปหาทางเล่นกันตรงนู้นอีกทีนึงนะครับผมนะก็แก๊สเฉยเลยคือตอนแรกเฟิร์สกล่าวว่าจะเอาโน้ตบุ๊กมาด้วยนะก็ไม่ได้ถือมาด้วยนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเราก็ใส่หมวกด้วยโอ้โหแบบหมวกมันโต้ลมอ่ะทุกคนเอาง่ายๆเลยก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวนี้เราจะมาลองขับดูกันว่าจะไปตรงไหนต่อ ไปเลยเอาเร็ว โอ้โห ไม่มาสักหน่อยโอ้โหแม่มันถอดเกียร์รอกู โอ้โหไม่มากันนะ อะไรวะไอ้หน่อยไม่ยอมมาทุกคนเมื่อกี้มาถอนเกียร์คือคนที่นี่บางคนถามว่าไอ้พี่ไม่บีบแต่เหรอคนที่นี่ถอนปุ๊บแม่งไปปั๊บเลย <laughs> แล้วไม่ออกตามกูมาวะไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะ เย็ดอ๋อทุกคนแม่งเปลี่ยนคนขับไปสัตว์เย็ดเปลี่ยนคนขับมาทุกคน โอ้ยจอดออกไม่ได้หรอก จอดออกไม่ได้ไหนออก เฮ้ยซัดยาวไปเลยเหรอ อ๋อยากอ่ะ เรามาหนึ่งทีนี่ไป ไป มาแล้วจังหวะนี้ต่อเอง เฮ้ยเฮียแม่ง เฮ้ยสัตว์ไทยแม่งมาว่ะ โอ้ยเฮียโดนดียังวะ โอ้ยไทยมาว่ะทุกคน เฮ้ยนะเฮ้ยโอ้โหไทยแม่งมาจัดเลยว่ะ โอ้โห มึงลงอะไรวะเนี่ย มึงลงพาเจ็บปะเนี่ย มึงลงพาเจ็บปะเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
105 โล
105 โล โอ้ยจัดแม่งโคตรแรงเลยทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คือโหเฮียแม่ง โดนว่ะทุกคนนี่จะโดนแดกเฉยเลยสัตว์เซโลโก้เลยกู
โอเคทุกคนรถป๋าเฟรมเป็นไงบ้างครับโดนรถผมแดกหลับไม่อยากจะคุยทุกคนมาดูด้วยว่าเลยเป็นไงป๋า
อะไรของมึง เฮ้ย
รถผมแรงปะ
แรงอยู่ไอ้สัตว์มันแรงจังวะไอ้เหี้ยน้ำหนัก100 โลโคตรพ่อมึงแซงกู
ก็น้ำหนัก 100 โลพี่
ใช่เหรอ
จริงอย่าชั่งน้ำหนักได้เลย
ชั่งน้ำหนักได้เลย
100 โล
แล้วไอ้คันอื่นเป็นไงบ้างคันอื่นอ่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยมันถามนู่นเลย
ดูรถเฟิร์สครับทุกคน
ถามเลยพี่
เฟิร์สเป็นไงบ้างครับน้อง
หลับ
หลับ
หมอรออ่ะบอหลับ ตัวติดยังบิดอยู่
รถติดไปอยู่เฮ้ยแล้วไอ้คันเขียวมันไหวกับพี่ปะวะ
อ๋ออีเขียวนั่นน่ะ
ไอ้เขียว
สัตว์กูขับมาหนอนล่วงทั้งทางเลย
เกี่ยวอะไรไม่พูดถึง
ใช่เหรอ
ขับมาหนอนล่วงทั้งทางเลย
เออเอาง่ายเลยคือวันเนี้ยแบบคือผมก็โดนแดกแล้วครับก็ยอมรับอ่ะแต่กูบอกเลยอันนี้ใส่เตอร์เท่าไหร่เนี่ย
สี่
สี่
14 14อะไรวะ
26
4 26พี่
โอ้ยเหี้ยไปเล็กที่ผายเลยเอาง่ายเลยคือวันเนี้ยกูยอมก็ได้
ยังยอมยังยอมถ้าพี่ยอมขอนแก่นก็ต้องยอมนะ
พี่ทำไมไม่ พี่
เฮ้ยมันก็กูไม่ยอมไอ้เหี้ย
พี่ ทำไมมันดับอ่ะ
อ๋อไปไม่เป็นไรไปโอ้ยกูไม่ยอมหรอก คือตอนเนี้ยเดี๋ยวเอากลับไปทำมาให้ใหม่ก็ได้ก็วันนี้ยกไม้เฉยยังทำไม่เต็มระบบเลย
ผมอยากเจอแบบพวกพี่เต็มระบบว่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยก็วันนั้นเนี่ยมึงเจอสจเป็นไงบ้าง
ก็ถามสจเลย
มีหลักฐานไหม
ยกตูดใส่อ่ะ
<laughs> พี่แบงค์อย่าลืมไปจัดการไปด้วยนะพี่นะเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวกูเนี่ยกูกลับไปทำก่อนเดี๋ยวกูตอนก่อนที่กูกลับไปทำเนี่ยเดี๋ยวกูไปบวกกับพวกไอ้เปียก่อนบวกพวกไอ้เปียแล้วบวกเด็กปลาจีนก่อนมึงจะไหวป่ะรู้ไอ้เหี้ยแต่เอาง่ายๆเลยคือวันเนี้ยแดกหลับไป3เอ้ยแดกหลับไป2แต่เหลือไอ้คันที่หน่อยเนี่ยไหมเอางี้รอบหน้า ถ้ากูแดกมึงผ่าเครื่องให้กูดูไหม
ผ่าเลย
ผ่าเลยใช่ไหม
พี่แดงผมได้ผมผ่าเครื่อง
จริงนะโอเคตามนั้นนะทุกคนไปละ
ไม่ได้ผ่าแล้ว
ทำไมอ่ะโอ้ดูมันพูดดิทุกคน